สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยมากับเจ้า Navara Cab SL สีขาวมุกอีกหนึ่งรุ่นนะคะ วันนี้มาสีขาวก็จะดูแปลกตาไปอีกแบบนึงนะคะ คันนี้นะคะเป็นของพี่นครกับพี่อรัญญานะคะ จากจังหวัดบึงกาฬค่ะ ทักทายกันมานะคะ ไกลมากแต่ว่าบอกเลยว่าไม่ยากเลยกับการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบที่สำคัญส่งมอบฟรีอะค่ะ ลูกค้าก็ happy นะคะ เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายทุกการเดินทางด้วยนะคะ เพราะในช่วงนี้น้ำมันก็แพงนะคะ แต่ก็ฟรีค่ะ มาพร้อมกับ ด้านหน้านะคะ ตัว Navara กระจังหน้า interlock สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือ Navara สีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าโลโก้ Pro 4 Nissan สีส้มนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED คู่หน้านะคะ ส่วนสติกเกอร์ยังมาติดไม่ทันนะคะ เราก็เลยให้ดู เท่าที่ ติดตั้งนะคะ คันนี้นะคะพี่นครบอกเลยว่าผมขอแม็กขอบ 17 นะคะ อย่างที่เห็น แล้วก็มาพร้อมกับยาง โยโกฮาม่านะคะ คันนี้พี่นครระบุเลยว่าขอเป็นยางโยโกนะคะ กับแม็กขอบ 17 แต่เพิ่มเงินต่างหากนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการเพิ่มเงินต่างหาก นอกเหนือจากลายอื่นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบ้ารองมือประตูนะคะ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มให้คู่เซรามิกนาโนค่ะ กันความร้อนกันสาดคู่หน้าพร้อมช่อง cab นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ พอตัดสีขาว พอรถสีขาวตัดด้วยสีดำจะเห็นว่ารถก็จะดูเด่นขึ้นเลยนะคะ เป็นอีกแบบเลยค่ะ เพราะว่าขาวตัดสีดำมาค่ะ roll bar ก็ 4x4 ออฟโรดก็เพิ่มนะคะต่างหาก แล้วคันนี้เลยค่ะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ คันนี้ของพี่นครก็ระบุมาอีกว่าผมขอเป็นกันชนท้ายเหล็กออฟโรดนะคะ ก็เป็น รุ่นนี้เลยค่ะ แต่ว่าพี่นครก็ ขอเพิ่มต่างหากนะคะ เพิ่มส่วนต่างเอานะคะ คันนี้ มาพร้อมกับเจ้าโลโก้ Pro 4X นะคะ และเดี๋ยวเราจะติดครอบไฟหน้าไฟท้ายให้ แต่พอดีวันนี้รถแต่งได้ประมาณนี้ก็เลยให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำตัดกับรถสีขาวค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกับภายในของเจ้า Navara คันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราไปพบกับภายในของเจ้า Navara Cab SL กันนะคะ อย่างที่เห็นเลยคือเดิมๆก็เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ แล้วก็เลือกได้สีดำสีแดงเลือกได้ค่ะ ส่วนเครื่องเล่นก็เป็นจอ 7 นิ้วนะคะ ทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะติดกล้องบันทึกหน้าหลังเพิ่มให้อีกนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะแคปและเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็น พนักพิงเป็นหนังให้มาพร้อมกับพรมเข้ารูปนะคะ แล้วก็แอร์หลังของเจ้า Navara Cab SL แล้วก็ที่สำคัญ scuff plate กันรอยตรงขอบประตูนะคะ เวลาเหยียบขึ้นลงนะคะ พี่นุ้ยก็แถมให้อีก ซึ่งบอกเลยว่า full option แบบไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ออกไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาพบกับแคมเปญของเจ้า Navara Cab SL เหมือนเดิมค่ะ แคมเปญนะคะ ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ 39,000 บาท แล้วก็เลือก ชุดแต่งได้เลยนะคะ แล้วก็หรืออยากจะเลือกดาวสูง แล้วก็เน้นผ่อนสบายๆ เราก็มีให้เลือกนะคะ แต่ทุกอาชีพอย่างที่บอกค่ะ การผ่านไฟแนนซ์ขึ้นอยู่กับรายได้และอาชีพเป็นสำคัญนะคะ ถ้าเราผ่านเงื่อนไขแล้ว การดาวเริ่มต้น 39,000 ที่พี่นุ้ยจัดไม่ยากเลยค่ะ ผ่านง่ายมาก แล้วก็ผ่านมาเยอะมากนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าบางเคสอาจจะบอกว่าทำไมผมไม่ผ่านทำไมผมถึงติดนู่นนี่นั่น ก็ขึ้นอยู่กับรายได้และอาชีพค่ะ เพราะว่าอย่างที่พูดเสมอว่าลูกค้าทุกท่านไม่ได้ผ่านแคมเปญเหมือนกันหมดทุกท่านนะคะ แต่ละท่านก็จะผ่านแคมเปญขึ้นอยู่กับรายได้และอาชีพเป็นเกณฑ์ข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็ขอฝากเจ้า Navara Cab SL สีขาวมุกอีกหนึ่งสีนะคะ ไว้ให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ